หาอยู่หากินก็ได้ มันดีก็หลายอยู่ในครับ
มือปืนรับจ้างอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้
ซอย พี่น้องประชาชนต้อง แต่บางทีภาษีเพิ่มแม่
เดินทางไกลหน่อย
มีประชาชนนี่ก็ดีมากว่า
บ้านหนองปิง
นะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ตีไปประมาณ สามสิบ กิโลครับ
เตือนเพิ่นนะครับเจเพิ่นออกนอกนอกทาง
ปรับจานให้เพื่อนช่าง
นะฮะอย่าไปกลัวอย่าไปยาก
สองใบ บอกมานานแล้วครับ แต่ยังไม่ว่าง พอดีวันนี้ ก็เลยนัดกัน เมื่อวานนี้ว่างก็
นะครับ
แจ้งมาว่า หมู่บ้านซ่อมไฟ ไฟดับ
เลยเวลาจักน้อย
อ้าว
การเรียนจักน้อย
เฮียจุ้ยมาทำอะไรเอ่ย
ฟังเออเหมือนกันนะครับเป็นตลกที่น่ารัก ก็ว่ากันไปครับ
โอเคครับ
กฎหมายล่ะ
เดินทางแต่เช้าวันนี้
เป็นผู้ตัดสินนะครับเราประชาชนก็มี
รถเยอะหน่อยเพราะ
แสดงความคิดเห็นเท่านั้น
ช่วงเวลาทำงาน
รุ่นพี่แฉไอเท
ตอนนี้อยู่บ้านโนนเรือง
ค้างบ้าน ไลฟ์สดมีดจี้
สี่ห้อง
ให้เมียกลับมาคืนดี
ฟังข่าวไปด้วยแล้วกัน
เมียนะครับ กรณีที่สมาชิกเฟซบุ๊กผู้หนึ่ง นะฮะโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอผู้จะฆ่าลูกเจ้าของนะฮะ
gmm Go ครับผม ดูซิจะดูได้หรือเปล่ายังไม่อัปเกรดครับ gmm Go รีโมทใช้ได้บ่
อยู่ใช่เลยก็
โลโก้ยังเก่าอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน ไม่ขึ้น เนี่ยตอนนี้มันก็ขึ้นเป็น เค ยู ความถี่เก่าอยู่นะครับ ตอนนี้ใช้ความถี่เก่าอยู่ เราจะ
เอาถี่แบบวัยรุ่นหน่อยดิ
รับเกรดหน่อย
เอาถี่แบบวัยรุ่นเนี่ย ความถี่ผู้เฒ่าไม่เอาได้
อืม
เก่าเป็น เป็นนั่นอยู่นะครับ มาละเราจะอัพดูครับ มีตัวไหนเหลือให้เราอัพหรือเปล่า มีแต่ความถี่เก่าทั้งนั้น อ่ามาแล้วครับ อ่าเริ่มอัพเกรดแล้วครับ อัพได้เลยครับผม ถ้ากล่องไม่มีปัญหาก็อัพได้ครับกำลังจะเริ่มอัพเกรดแล้วครับ gmm Go แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวนี้จะมีปัญหา ในการอายุเครื่องร้อนอาจจะเลื่อมๆกระตุกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่หายปัญหามันคือไม่จำค่าค่าครับไม่จำค่าจาน ไม่จำค่า แอล เอ็น บี คงโอเคครับ ผ่านได้แล้ว ปัญหาที่ดูไม่ได้คือมันเป็นความถี่เก่าเมื่อ
อืม
เปิดยังไงก็ไม่ดูไม่ได้หรอกเพราะเขาโลดสูงแล้วไม่ความถี่ความถี่เก่าจะเหลืออยู่ประมาณสองสามตัวเองครับเนี่ย โดยสัญชาตญาณเราจะเปิดช่องสามเลยอย่างเดียวช่องเจ็ด ซึ่งยังไงก็รู้ไม่ได้
มีช่องสามสิบหกช่องเจ็ด
นั่นแหละครับ
ช่องสามสิบสี่
ถ้าอยากอันนั้นต้องเปิดช่อง
สามสิบสาม
ที เอ็นที่ช่องฟรีมันนี่แหละ
สามสิบสองสามสิบเอ็ด
ตัวนี้น่าได้ครับเอาไปเป็นสแปร์ครับ
สามสิบ ยี่สิบเก้ายี่สิบเอ็ด
หลักๆใช้ เอส สอง ครับ แสดงว่าตัวนี้คง ไม่ได้ดูหลาย
ไม่เบิ่งแล้วว่า
ตั้งแต่ปีนั่นนะครับเพราะโลโก้ยังเก่าอยู่
อืมเศร้าเศร้าเบิ่งตะโดนแล้วแล้วลูกสาวได้ซื้อนั้นมาให้
โอเคครับ ทุกอย่างโอเคยังไม่ได้เทสสัญญาณในความแรง แต่ก็ดูได้ก็เอานะครับเพราะจานติ๊กนี่ขาเป็ด สัญญาณจะต่ำหน่อย เครื่องอัปเกรดได้ก็โอเคแล้วล่ะครับแต่เครื่องอัปเกรดได้มันก็เบิ่งได้อะครับ ถ้า ทุกอย่างแต่ ปัญหาของมันนี่แหละมันไม่จำ แอล เอ็น บี ต้องมาคอยเปลี่ยนดาวอยู่เรื่อย อ๋อสักครู่
คุณส้มทำไมต้องใส่เปปไทด์หลายตัวตัวเดียวไม่ได้เหรอคะคือเปปไทด์เนี่ยยิ่งมีหลายตัวมันก็เหมือนเป็นโปรตีนอาหารผิวอะ
มาแล้วครับเอาขึ้นเลย ดูช่องสามสิ
หมูผัดกระเทียมพ่อ
มาแล้วครับนะครับ
ช่องสาม
เห็นที่เปิดขวด
ช่องสามช่องหาช่องสายหาด้วย
โอเค มาแล้วครับ
ถอยกับขึ้นเป็นสามสี่เอออันนี้อันนั้น
มาแล้วมามามาหมดแล้วครับ
เออมาแล้ว เจ็ดไปหอด ยับมาอีกล้วนยับมาไปสามหกสามหยังอ้วนสามสิบหยังน่ะ
ได้หมดแล้วครับถ้ามา
ได้บ่นั้นว่า
ยืดแบบนี้รอบตัว
เราจะเทสอีกทีครับ
เห็นไหม
ไปหอดยี่สิบเจ็ดยี่แปดโอ้ช่องยี่สิบเจ็ดช่องแปด
เดี๋ยวปิดเครื่อง อ่า ตอนนี้เรา ดับเครื่องเทสอีกที
เดี๋ยวเพิ่งช่องซุ้มนี่ละ
เนี่ยโลโก้เปลี่ยนแล้วครับแสดงว่าโอเคแล้วครับโลโก้ใหม่ รถปรุงใหม่ละเดี๋ยว test อีกที
เบิ่งตัวนี้ล่ะ
ปัญหาของมันคือจะจำ แอล เอ็น บี หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งส่วนนี้ก็ สามสิบหกสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบสามสามสิบ
มีคนเดียวเนาะมีหลายคนนะคะใช่ค่ะอุ้ยแล้ว
มาเลยครับตัวนี้
สามสิบสองไปสิล่ะสามสิบสอง
อย่างคนนี้คนนี้ก็เป็นแม่
เมื่อวานนี้ไม่จำ
สามสิบเอ็ดนี่ล่ะไป กับฮอด
จะมานั่งปอกทีละอันโอ้
ยี่สิบเจ็ดช่องยี่สิบเจ็ดช่อง
ยบ้าบอ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แต่งงานอ่ะ
แปด
แต่ช่องเนี่ยครับมาแล้วช่องแปดมาแล้ว ยี่ยี่แปดดูไม่ได้เด้อยี่แปด
เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเป็นช่องแปดนะ
ครับนี่มาแล้ว
เฮ้ยเบิ่งมึงมวยช่อง ยี่สิบเจ็ดมึงมวยไทยไฟ
ยังไงครับตาจะมัวมัว
เนี่ยมาแล้วครับ
แม่ได้หรอ
มองอะไรไม่ค่อยชัดเจนคุณพ่อเองก็ทาน
โอเคแล้วครับผม
เอส
แปด
โอ เอ็ม ไอ Care ด้วย ทานแล้วผลเป็นไงบ้างครับคุณพ่อ ก็รู้สึกว่า
อ่านี่ครับจาน ปิกนิกคาเป็ด ปรับยากครับตัวนี้หลังคาจะไม่ slope ต้อง ต้องปรับก่อนค่อยยึด ปลาขา L ยึดค่อยปรับครับผม ทำเคอิเล็กทรอนิกส์แวะมาเยี่ยมยามครับหลังจากเสร็จ งานแล้ว นี่ครับ วันนี้มีนายช่างมาช่วย เฮียจุ้ย <laughs> โอเคครับผม